อ่ะเริ่มละ
ดื่มเครื่องดื่มที่ MCC Pavilion ก่อน ก็ตอนนี้ผู้ชมก็ยังไม่ค่อยเข้ามานะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นไลฟ์สดครั้งแรกของผมนะครับของ ยอดนะครับ แล้วก็ที่ร้าน Moto Culture Club ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ มีคนเข้ามาดูบ้างยัง
ยัง
อ๋อยังนะ ไม่เป็นไร เรารอคนดูก่อนก็ได้ จริงๆเราก็เดี๋ยวเราก็คือจะบันทึกไว้เลยใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเวลา
ใช่
ผู้ที่สนใจเข้ามาดูหรือว่าลูกค้าเข้ามาดู
มาหนึ่งคนแล้ว
เราจะได้บอกเขาบอกเอ้ยบางทีอ่ะเขาเรียกอะไรนะ รถที่หาสาเหตุไม่เจอดีกว่า
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาสาเหตุเล็กๆน้อยๆเนี่ย สาเหตุเล็กๆน้อยๆเนี่ยบอกได้ว่าเอ้ยจริงๆอ่ะ สามารถที่จะเช็คด้วยตัวเองได้นะอะไรประมาณแบบนี้
สี่คน
4 คนแล้ว เสียงชัดนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วเสียงชัดนะครับเห็นภาพชัดไหมครับ ส่งหัวใจให้ผมหน่อยครับส่งหัวใจให้ผมหน่อยครับ อันนี้ชาพีชนะครับไม่ใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับอันนี้ชาพีชครับ ของMCC Pavilion นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าโฮ้ยพี่ยอดเอาตั้งแต่หัววันเลยเหรอไม่ใช่นะนี่คือชาพีชนะครับ เอาวันนี้กี่คนแล้ววันนี้กี่คนละ
สาม
3แล้ว เดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาให้ลูกค้าด้วยลูกค้าก็เอารถเข้ามาก็วันนี้นะครับผมอยู่กับ Street Twin นะครับคันนี้ก็เป็นลูกค้า ขาประจำของ MCC เองนะครับก็มีปัญหาว่า ไปขับลุยฝนมาเมื่อวาน แล้วปรากฏว่าไฟ engine ขึ้น แล้วก็ ผมก็เคยสอนเรื่องเช็คโค้ดไปใน Facebook กับ YouTube แล้วปรากฏว่าเช็คมาเป็น1577นะครับ1577 P 1577เช็คแล้วก็คือเรื่อง ไฟเบรกนะครับก็คือไฟเบรกเขาอ่ะไม่ติดไฟ engine ก็เลยโชว์ขึ้นมาทีนี้ลูกค้าก็มีคำถามว่าอ้าวพี่ ไฟ engine โชว์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์หรอ ถ้าเป็นเรื่องระบบ เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่อง CAN bus เนี่ยคือจะฝังอยู่ที่ตัว เรือนไมล์ก็เป็นระบบ CAN bus นะครับเขาก็จะฟ้องออกมาว่าไฟเบรกเนี่ยไม่มี ก็วันนี้ลูกค้าก็เข้ามาปรากฏว่าเราก็เช็คเจอแค่ฟิวขาดนะครับ แค่ฟิวขาดแล้วเปลี่ยนฟิวไปก็หายแต่ปรากฏว่าไฟเบรกค้างครับ ไฟเบรกค้างอันนี้ผมก็เลยรื้อทั้งคันเลยครับ ปรากฏว่ายังค้างอยู่ดีก็เลยแบบเอ๊ะ เช็ค เดี๋ยวผมให้ดู limit switch ครับมาดู limit switch ตรงนี้ตรงเบรกนี่นะครับจะมี limit switch อยู่ตัวหนึ่ง เนี่ยครับเนี่ยตรงนี้ จะดังแก๊ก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 ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่ง ก็คือตรงก้านกระทุ้งตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับอันนี้ผมรื้อออกมาแล้วก็กด แบบนี้กดแบบนี้ ผลปรากฏว่าผมก็เช็ค แล้วปรากฏว่าไม่พังนะครับไม่เสียด้วย ก็เลยตรวจสอบสายไฟนี้มาดูไฟท้ายครับรื้อออกมาเลย รื้อออกมาดูเลย รื้อเลยครับ แล้วก็มารื้อข้างหน้า รื้อดูเลย ปรากฏว่า ไม่เจอปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยก็เลยงงว่าเอ๊ะ ยังไง ทีนี้ไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวมาดูสาเหตุจริงๆครับว่าเป็นยังไง ตรงนี้ไม่ย้อนสอนใช่ไหม
ไฟเบรก มาได้เลย
ได้อยู่ก็ตรงนี้เลย อันนี้นะครับ รถคันนี้มีอาการไฟเบรกค้างตอนแรกขาดก่อนตอนแรกฟิวขาดก่อนใส่ฟิวไปปุ๊บ ไฟเบรกมาแต่ไฟเบรกค้างคำว่าไฟเบรกค้างเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวไม่เข้าใจ เปิดปุ๊บ อันนี้คือไฟเบรกเลยก็คือจ้าเลย ผมกดเบรกหน้า มันก็ไม่มีการวาบแบบนี้นะครับกดเบรกหน้าก็ไม่มีการวาบ ค้างเลย ค้างเลยนะครับเดี๋ยวมาดูสาเหตุนะครับว่าเป็นยังไง หลังจากเราตรวจเช็คแล้วเราเจอปัญหาว่า เดี๋ยวผมจะแกะ ไอ้ตัวนี้ออกมาก่อน แกะปลั๊กก่อน เพื่อจะได้เห็นชัดเจนนะครับ ปรากฏว่าตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ คือจริงๆอ่ะ อันเนี้ยมันจะไปโดนประมาณว่าเกือบจะโดนท่อไอเสียคืออยู่ประมาณตำแหน่งแบบนี้ฮะ เกือบจะโดนท่อไอเสียเดี๋ยวผมมาให้ดูชัดๆว่าเป็นอะไรนะครับ นี่ครับเจอแล้วครับ สายไฟละลายติดกันนะครับ ทำให้ไฟวิ่งโดยไม่ผ่าน limit switch นะครับ วิ่งไปหาไฟเบรกเลยครับ นี่ครับลองตรวจเช็คดูนะครับถ้าเกิดว่าไฟเบรกค้างนะครับตรงนี้จะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับเห็นไหมครับอันตรงนี้สายแข็งมาก แข็งมากๆเลย นี่นะครับสดๆร้อนๆครับเพิ่งมาหาผมเมื่อสักครู่นี้เองครับเช็คกันอยู่เป็นชั่วโมง ไม่เจอมาเจอตรงนี้เองครับเนี่ยฮะ จุดเล็กๆน้อย
แชร์
ๆก็ สำหรับ ใครที่แบบมีเพื่อนขับTriumphหรือว่าแบบ เจอปัญหาเรื่องไฟเบรกค้างนะครับแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนดูนะครับจะได้รู้ว่าเอ้ยมาดูตรงสายไฟตรงนี้ดีไหม ว่ามันมีปัญหาไหม นี่นะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็แก้ไม่ยากอันนี้เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ทิ้งแล้วก็จะต่อใหม่เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บสายให้มันชิดเข้าไปให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้โดนไอเสียเขาเรียกไอร้อนของท่อไอเสียดีกว่าแบบนั้นนะครับก็วันนี้ไลฟ์สดเดี๋ยวก็เราจะมีไลฟ์อยู่บ่อยๆนะครับช่วงนี้ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายทำเนี่ยใช้เวลาตัดต่อค่อนข้างนาน
ก็เป็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้
เป็นไงคอมเมนต์ไว้ด้วย
เพราะครั้งแรก
ครั้งแรกว่าภาพเสียงดีไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เสียงชัดไหมภาพดีไหมแล้วก็ มีความรู้สึกบ้างมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก็วันนี้พอแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยไลฟ์กันใหม่ ขอบคุณครับ